สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำส้มมีผ้าชีฟองนะคะ สีใหม่ๆมานำเสนอค่ะ ปกติเนี่ยเราจะเป็นสีเดิมๆคล้ายๆเดิมแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบไปนะคะ วันนี้รุ่นนี้นะคะเป็นสีเฉดใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นสีออกแนวแบบ อ่อนๆสดใสนะคะ สีไม่หนักสีไม่เข้มนะคะ สีที่ใส่มาเปิดคลิปโอ้โหสวยหวานมาก สวยจริงๆนะคะ ตอนแรกก็แบบว่าเออจะใส่สีไหนดีนะคะ มีสองสีสวยทั้งสองสีเลยนะคะ วันนี้มีสองสีนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูแบบกันก่อนนะคะ คอจะเป็นคอกลมนะคะ เจาะวีค่ะ ตัวนี้ไม่มีกระดุมไม่มีซิปนะคะ สามารถสวมหัวได้เลย ตัวนี้ถ้าใครติงว่าจะลึกไหมไม่ลึกนะคะ ก็คือตัวนี้ยังยังไม่เห็นร่องหน้าอกนะคะ ตัวนี้ สำหรับน้ำส้มซึ่งไอเสื้อตัวนี้มันสำหรับคนไซส์เออไม่เกิน สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะคะ มันเลยตัวใหญ่สำหรับส้มไป คือถ้าเกิดว่าเป็นคุณแม่ที่แบบว่าอกเต็มแบบ สามสิบแปด สี่สิบ เต็มๆนะคะ มันก็จะไม่ลึกนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น ลูกไม้เนื้อคอตตอนนะคะ ลายดอกไม้ค่ะ สวยหวานมากๆเลยนะคะ แล้วก็เล่น detail ตรงนี้ค่ะ เล่น detail ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นลูกไม้เนื้อคอตตอนนะคะ เป็นเทปลูกไม้ที่เดินตัดกันคู่กันแบบนี้นะคะ รับกันพอดีสวยงามมากๆ อยากจะใส่เข้าไปในกางเกงก็ได้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าตัวเล็กนะคะ เหมือนน้ำส้มอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปในกางเกงนะคะ หรือว่าจะใส่ไปปล่อยนะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณครึ่งสะโพกนะคะ ตัวนี้เป็น free size มีไซส์เดียวเท่านั้นนะคะ คือวัดหน้าเสื้อเนี่ยได้ สี่สิบสอง เพราะฉะนั้นอกจริงของคุณแม่ต้องไม่เกิน สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ไม่เกินนี้นะคะ ถ้าเกินนี้ใส่แล้วคับนะคะ ไม่เกิน สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะคะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้มีสองสีค่ะ สีแรกนะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูค่ะ สีที่สองนะคะ สีนี้เป็นสีเหลืองค่ะ ตัวนี้เป็นเหลืองที่แบบเป็นเหลืองสว่าง เหลืองแบบสดใส ของจริง แม่หาของจริงสีจะประมาณแบบว่า สีเปลือกกล้วยน้ำว้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีประมาณนั้น คือเหลืองประมาณนั้น คือมันไม่ใช่ มันจะไม่ไปทางทองหม่นๆเลยนะคะ มันคือสีเหลืองเลย แล้วก็สวยด้วย เดี๋ยวจะต้องไปใส่ให้ดู รับรองว่าชอบแน่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวดู detail งานก่อนเนาะ นี่ค่ะ อย่างที่น้องส้มบอกนะคะ คือเขาจะเล่นจับจีบตรงนี้ แล้วก็เล่นเดินเทปลูกไม้ตรงนี้นะคะ รับกันกับตรงเนื้อลูกไม้คอตตอนที่เป็นกุหลาบตัวนี้นะคะ ส่วนแขนนะคะ ตัวนี้เป็นแขนความยาวห้าส่วนค่ะ แน่นอนว่าคือมีมีกระดุมให้ติดนะคะ ตรงนี้เป็นจำน้อยๆ จะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะคะ ซึ่งเราทำมาตรงนี้ใหญ่อยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะติดนะคะ ตัวนี้ใส่สบายมาก แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าสีมันแบบว่าสีอ่อนแล้วจะบางจะเห็นเสื้อในไหม ตัวนี้มีซับในให้นะคะ ตัวนี้มีซับในให้ค่ะ ราคาบอกราคาเลยสำหรับใครที่ไม่อยากดูคลิปยาวนะคะ จะใครที่ตัดสินใจแล้วตัวนี้นะคะหนึ่งตัวหกร้อยห้าสิบบาทหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะคะ สับโอนชำระถ้าเก็บไปทางจะบวกห้าสิบบาทถ้าใครรับเป็นคู่รับเป็นคู่ไปเลยนะคะตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทก็คือลดไปตัวละห้าสิบบาทนั่นเองนะคะเหมือนกันค่ะเก็บไปทางก็บวกห้าสิบบาทโอนชำระจะส่งฟรีนะคะถ้าใครตัดสินใจได้แล้วนะคะคือจริงๆสวยทั้งสองสีอะไรที่แบบมันทิ้งมาสองสีแล้วส้มคิดว่าสวยสองสีเนี่ยก็อยากให้ได้ไปทั้งสองสีเนาะก็จะพยายามจะจัดโปรให้มันเป็นคู่นะคะอย่างคู่นี้ หนึ่งพันสองร้อย แม่คู่นี้ หนึ่งพันสองร้อย สวยมากแล้วคือแบบสีชมพูเดี๋ยวลองมาดูสีเหลืองรับรองกรี๊ดสีเหลืองสวยค่ะ สีเหลืองนะคะที่น้ำส้มเรียกว่าเป็นเหลืองเปลือกกล้วยนะคะตัวนี้เป็นเหลืองใสๆเหลืองแบบไม่ไม่ได้หม่นไปทางทองนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นสีแบบสีอ่อนๆทั้งคู่เลยทั้งชมพูแล้วก็เหลืองนะคะรุ่นนี้นี่ใส่เหลืองมาให้ดูแล้วเหลืองก็สวยชมพูก็หวานนะคะก็เลยจัดโปรให้อย่างที่บอกถ้ารับสองตัวเอาไปเลย หนึ่งพันสองร้อย ถ้ารับหนึ่งตัวหกร้อยห้าสิบนะคะก็ย้ำกันอีกรอบนะคะไม่อยากให้ซื้อไปแล้วใส่ไม่ได้นะคะวัดหน้าเสื้อเอ่อวัดวัด อกเสื้อนะคะจากจักแร้ซ้ายไปจักแร้ขวาตรงนี้นะคะได้สี่สิบสองเพราะฉะนั้นอกจริงไม่ควรเกิน สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะคะใส่สวยค่ะ ก็ถ้าชอบรุ่นนี้นะคะรหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือค่ะโทรมาแล้วก็แจ้งสีที่ต้องการได้เลยค่ะหรือโทรมาแล้วแจ้งรับทั้งคู่ได้เลยนะคะบอกโปร หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะอยากให้ทุกคนได้ไปนะคะตัวนี้เป็นเฉดสีใหม่นะคะปกติชีฟองเนี่ยจะมีเฉดสีเดิมๆแล้วก็เปลี่ยนลายไปเปลี่ยนรูปแบบแต่ว่าสองตัวนี้เป็นเฉดสีใหม่ล่าสุดค่ะอยากให้ทุกคนลองรับไปดูนะคะ ก็ รหัสด้านบนนะคะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้านหลังก็เป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ ดีไซน์แบบว่าน้อยแต่มากนะคะเรียบแต่โก้นะคะแบบว่าหรูหราแบบดูสุภาพผู้ดีผู้ดีเบาๆนะคะคุณแม่ตัวนี้รับไปเถอะหกร้อยห้าสิบเองนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ